ผ้าขาวรองเพื่ออะไรคะ
รองเพื่อให้มันจับระหว่างดินกับไม้
ค่ะ
ครับ เพราะว่าถ้าเรามีผ้าขาวบาง วางก็กลัวว่ามันจะ
ไม่จับกัน
ดินมันจะร่วง
ค่ะ
หลังจากทำเสร็จ
ถ่ายเป็นขั้นตอนไว้
ค่ะ
ถ้า
การทำตัวอย่าง monolith นะครับ มันจะมีขั้นตอน หลังจากที่เราไปเก็บตัวอย่างดินมาแล้ว แล้วก็ มาทำเฟรมเพื่อที่จะใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ดิน ก็มี ไม้อัดแล้วก็ไม้ตามที่เราต้องการขนาดนะครับ หลังจากนั้นพอเราได้เฟรมตัวนี้มาแล้ว แล้วก็นำผ้าขาวบางมา เป็นตัวรองพื้นนะครับ หลังจาก ก่อนที่เราจะ ใส่ดินลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเรียงดินก่อน เรียงดินดูว่าดินเราจะ
ประมาณนี้แหละ
ปริมาณพอไหมนะครับ เรียงดินดูก่อนนะครับ เอาดินลงจริงๆเราก็มาเทียบดินดูก่อนนะครับ ว่าดินเราควรจะยังไงนะครับ มันจะ มากน้อยขนาดไหน นะครับ เพราะว่าสีของดินแต่ละชั้นมันบางทีมันต้อง ทำให้มันกลืนกันก่อนนะครับ เราก็ก่อนที่เราจะเอาดิน
สีชมพูดินมันลื่น
นะครับ ใส่เฟรมตรงนี้
หน้ามันลื่น
ถ่ายเป็นวิดีโอ
เราก็ต้องวัดขนาดก่อนว่า ความลึกของดินเท่าไหร่ ชั้นแรก0ถึง 20 นะครับ
เริ่มต้นใช่ไหมคะ
ครับเริ่มต้นนะครับ
วัดความลึกของดิน
0ถึง20นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็วัดมาลงมาตามสเกลดินที่เราเก็บมานะครับ20ถึง40นะครับ20ถึง40 40ถึง60นะครับ
มันมาเอาหรอบ่
เสร็จเราก็
เอามาใส่
ที่ผ้าขาวบางนะครับ แบบนี้ นะครับ เราเตรียมไว้แล้ว เราก็เทกาวลงไปเลย
กาวยี่ห้ออะไร
อันนี้ยี่ห้อ
โอ้ยบ่ต้องรู้ว่ายี่ห้อดอก
นี่เราสูตรก๋วยเตี๋ยวเลยล่ะโอ้เป็นจังซี่
ที่สุดก๋วยเตี๋ยว ครับ
กาว นี่กาวยางนะคะ กาวยาง
หายี่ห้อดีบ่ได้ก็บ่ได้
เทราดลงไปเลยครับ
กาวยาง
เฮ็ดละมื้อนี่
ลงไปให้ทั่ว
กาวยาง
หัวหน้านุ
อันนี้มัน
เนี่ยตัวนี้ของยี่ห้อ
บอกสูตรอันเอากาวติดมือออกพร้อมเด้อ
แล้วก็
เอาย่างเติบอยู่เด้อน่ะ
<laughs> ครับพอ
แต่ว่า คือจังว่าหมูว่า เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าซั่น
อ๋อ
มันมีผู้เก็บให้อยู่
ตัวนี้เพื่อที่จะให้ ดินยึดกับนี่นะฮะ นี่ครับ
กับแผ่น
กับแผ่นไม้นะครับ แผ่นเฟรม อยู่ จริงเขาก่อน ครับ มันบ่ทันศูนย์บ่
แต่มันถือ ผู้เชี่ยวชาญ
ส่วนมากมันเก็บแต่ monolith นะ
หน้าดิน
ทำอะไรคะ กำลังทำอะไร
หน้าดินเขาเป็นเหมือนจะเป็นหินแต่มันเป็นดินลื่น
ต้อง ทุบให้มันแน่นครับ
อืม แม่ หมื่นเนาะ คอยตายแบบตกหนักเหมือนกัน
เฉยครับ
อันนี้
แต่ไปได้เฉย
ในฟอกกี้นั้นเป็นอะไรคะ
บ่เป็นหยัง
น้ำเปล่าครับเพื่อที่จะไม่ให้
บักสีชมพูลื่น
ไอ้ดินมันแห้งเกินไปครับ เพื่อมันจะได้จับกัน
หือ บ่เดี๋ยวเข้ามา
เดี๋ยวนะผมหากัน คือน้ำเขาฉีดเพื่อที่จะบ่ให้ดินมันแห้งเกินไปไง ครับ ถ้าดินมันแห้งเกินไปมันทีการจับตัวมันทีน้อย
บ่ซึมเนาะ
ครับมันบ่ซึม
ผมว่ามันสิบ่พอเอานะ
<laughs> ขออยู่
พอแล้ว
สี่อันเนี่ย
ขอตัวหนึ่ง
ไปเก็บใหม่ไปเก็บใหม่
นะ
โอ้ยซีมันจะไปเก็บมาอีกสองจุดอยู่อันนี้เขาต้องมาสองจุด
อ๋อ
สัก
อีกอันมันอยู่ไหน
ให้มันเหนือขอบ
นกพี่เอานกออกไป
เมื่อกี้อันที่เป็นสนิม
ไม้สัก
คิดว่า
ประมาณสักเซนสอง
สนิมเจอ
ไม่แกน่าจะเอาไปทั้งสองอันเลยเพราะ
เซน มิลสองมิล
เพื่ออะไร
นะครับ
เอามา
คะ
เพื่อให้มันอยู่
อันที่เป็นสนิมก็ไม่ได้เอาไป
ไม่แน่นเกินไปไม่เรียบเกินไปกับการทำ
แสดงว่าเอาไปทั้งสอง
monolith นะครับ
เออก็ไม่ได้เอาไป
ค่ะ
แต่ว่าอันเป็นสนิมของเฮา
การทำ monolith
เออนั่นแหละผมเอาไปอันเดียว
นะครับ
เพราะว่าอันเป็นซุ่มเหรียญนี่มันสิมีของแหวนอันนึงแล้วก็ของ
แล้วทีนี้
วิเคราะห์อันนึง
อืม
0 20 20
อัดวิดีโออยู่ค่ะแต่จะไปลง YouTube ใช่ไหม
ชั้นรอยต่อระหว่าง20กับ40นะครับ
ค่ะ
เราต้องเอาดินมาคลุกกันเพื่อไม่ให้ดินมันเป็น คัดเกินไปนะครับ ตรงเกินไปนะครับ
เอามาคลุกกัน
ต้องมาคลุกกันสักหน่อยเพราะสีดินมันแตกต่างกันไปสักหน่อย
เอามาคลุกกัน นี่คลุกกัน
ให้มันสมจริงจักหน่อย
คลุกกันแบบนี้นะคะ
ครับ แต่ว่ามันจะพอบ่
คลุกข้างนอกเลยแล้วก็ไปโรยข้างบน
ครับ
ที่งานเฮ็ดพิพิธภัณฑ์ดินอยู่กรุงเทพ หวานว่าข่อยไปนอน
ชั้น20 40นะครับ
บัดนี้เขาก็เอากาวฉีด
แกะซะก่อน
ยัง
ฮะ
แกะ ก่อนที่เราจะแกะนะครับหรือแกะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ผสมกาวลาเท็กซ์ ใช้ คำสูตร1:10นะครับ
อะไรหนึ่งอะไรสิบ
กาว1นะครับน้ำ
ค่ะ
กาวหนึ่งส่วนน้ำ
10 ครับ ครับ สัก 10 ครับ
10 ส่วน แล้วผสมลงในถัง
ในถังเลยครับ มันจะ หลังจากที่เราอัดดินลง
จากอะไรคะ
หลังจากที่อัด
ไปได้เรียบร้อยตามขนาดแล้ว แล้วก็ทำการแกะ เป็นโครงสร้างของดิน ที่เราเก็บมามันจะออกความใกล้เคียงของหน้าตัดดินนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต แกะตัวอย่างดินนะครับเราต้องแกะจาก หัวเนี่ยนะฮะ เราต้องเขี่ยเข้ามาอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับแกะไป อย่างนี้นะครับ เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะฮะเขี่ยออกมัน
แงะแตกแล้วปลายมีลง
เลยนะคะ เราต้องเอียงกี่องศานะคะ
45ไหม
45 ค่ะ 45ไม่ใช่30นะมัน45เลยนะ
ประมาณไป
ทำสีอันเพิ่งได้อันเดียวเอง
มีกี่ชุดดินมีสี่ชุดดิน